ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผม ก็ได้เอามาฝากกับ FC ตอนเช้าๆ เนาะครับผม ก็ลองจับเหรียญหุ้นได้เบิ่งครับผม ก็รอมาติดตามรับชมไปพร้อมๆ กันครับ ว่าจะมีตัวใดเด็ด ตัวใดดีเนาะครับผม ตัวใดที่ FC มักอยู่ในใจเนาะครับผม ก็ลองจับเหรียญเบิ่งครับผม ครับ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม นี่ครับผม วันที่ 4 ตุลาคม 2564 เนาะครับผม ฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผม สามตัวก็มี 281 เนาะครับผม 540 697 เนาะครับผม สองตัวก็มี 24 25 26 28 เนาะครับผม 86 87 89 เนาะครับผม เด่นก็มี 25 89 28 เนาะครับผม ก็ลองจับเบิ่งครับผม ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับผม ก็ได้หาแนวทางฮานอยพ่อลึกลับมาฝาก FC เนาะครับผม วิ่งนี่เลขวิ่งบ่เคยพลาดจักมื้อเนาะครับผม เลขวิ่งเข้าทุกวันครับผม วิ่ง 2 กับ 8 ครับผม มื้อนี้เอาไปเต็มๆ ครับผม แตกแน่ สามตัวแตกแน่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี่ก็เข้าของมื้อก่อนเนาะครับผม มื้อวานนี่มี FC เขามาบอกเนาะครับผม ก็เลยได้ฮู้ว่ามันเข้าย้อนหลังเนาะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จับลองเล่นเบิ่งครับผม เล่นหุ้นก็ได้ครับผม เล่นหุ้นหรือฮานอยเนาะครับผม เพราะว่าเลขหุ้นของพ่อเพิ่นก็เข้ามาตลอดเนาะครับผม อ่ะ ก็ได้หยิบมาฝากกับ FC เนาะครับผม สำหรับ FC อยากร่วมสมทบซื้อโทรศัพท์ให้คุณพ่อลึกลับใหม่ก็เข้ามาเบอร์โทรโชค แล้วก็แอดไลน์มาเด้อครับเด้อ คนละ 5 บาท 10 บาท ก็ถือว่าซอยร่วมสมทบซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้กับคุณพ่อเนาะครับผม เพราะว่าก็จักมื้อก็สิได้ลงไปสามหมอเนาะครับผม ก็สิได้ซื้อไปให้คุณพ่อใหม่เนาะครับผม อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ส่งมาให้ครับผม ตอนนี้ก็สิได้เดินทางนะครับผม เดินทางไปหาแนวทางต่อนะครับ มื้อนี้ก็อยู่นาอยู่นะครับผม อยู่นาอยู่ ก็บ่ทันได้ออกไปนะครับผม พอดีว่ากล้าเพิ่นก็มาฮับนะครับผม ก็สิได้เดินทางครับผม ถ้าเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผม โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ